กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเอ่อวันนี้ผมนำพระเครื่องหลวงพ่อเงินมาให้ชมกันนะครับเอ่อที่ผมถืออยู่จะเป็นหลวงพ่อเงิน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ วัดบางคลานพิมพ์มือเลขแปด นี่ครับ หนึ่งในสี่พิมพ์นะครับ หนึ่งในสี่พิมพ์ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่หน้า หลัง ข้างนะครับ อืม ก้นนี่ครับ สภาพเดิมๆเดิมๆเลยครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ จดจำใบหน้านะครับ จดจำใบหน้า ใบหน้าแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ดูครับ ตามซอกตามอะไรพระจะคมนะครับ พระจะคม นี่ ดำๆก็จะเป็นยาขัดครับ ดูหูด้านหลังนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่นะครับ รอยปาดนะครับ รอยปาด นี่ครับ อันนี้องค์แรกนะครับ อันนี้อีกองค์หนึ่งจะสึกๆครับ สึกๆสภาพ ใช้มานะครับ แต่พระก็ถือว่ายัง ดูง่ายอยู่นะครับอุ้ย พระก็ถือว่ายังยัง ดูง่ายอยู่ครับ ดูนะครับ นี่ ดูใบหน้านะครับ ใบหน้า องค์นี้ถือว่าใช้มาสมบุกสมบันมากๆครับ สมบุกสมบันมากๆ นี่ครับ ดูครับ อันนี้พระพระใช้มาจริงๆเลยครับนี่ นี่ มีโค้ดนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะถือสององค์ให้ดูนะครับ หน้า หลัง นี่ครับ ลองเทียบนะครับ ลองเทียบ ข้าง นี่ แล้วก็รอยปาดครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ พี่ๆท่านใดนะครับ มีพระเครื่องแบบนี้อยากให้เช่า เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ